ขวัญใจวัยรุ่นกระบะ 1.9 เทาแรมโบป๋ายะจัดให้พี่น้อง FC ก่อนอื่นทักทายพี่น้องครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี มีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นครับพี่น้องครับ เข้ามาใหม่ครับ All New 1.9 Blue Power ปี 2022 สีเทาแรมโบเป็นเครื่อง 1.9S ครับพี่น้อง งามงามสวยสวยสภาพแบบใดพี่น้องตามป๋ามาเบิงครับ เอ้า สีเทาแรมโบมาปุ๊บเราไม่รอช้าใส่แม็กจัดทรงลงล้อให้ก่อน แม็กใหม่ยางใหม่ 1 ชุดกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท พี่น้องอยู่หม่องใดก็ซื้อได้นะครับผมเหนืออีสานกลางใต้ซื้อได้หมด เก็บเงินนะครับผมจักหน่อยเหตุงานโรงงานเก็บเงินมาซื้อรถนำป๋านี่ครับผมได้รถงามๆกระบะงามๆออกใหม่ป้ายแดงพี่น้องต้องดาวน์หลายบาทนะครับผมมาหาป๋ายะนี่พี่น้องเอาไปฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท บัตรประชาชนไปเดียวส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เหนืออีสานกลางใต้จัดได้หมดตะเวนออกตะเวนตกออกรถ0 บาทฟรีดาวน์สิเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมอกประมงทุกอาชีพออกรถ0 บาทฟรีดาวน์เด้อพี่น้องเด้อดากเดิมท้ายเดิมนะครับกระบะในเนื้องามงามรถบ่เขียวบ่ชนบ่ต่ำ เบิ่งความงามของตัวรถได้เลยนะครับลองมาขับมาขี่ซื้อเงินสดกับบ่เสียแวตซื้อเงินผ่อนกับผ่อนสบายกระเป๋าฟรีดาวน์ได้พร้อมบ่ต้องใส่เงินดาวน์หลายนะครับเพราะว่าป๋ายะเพิ่นใจดีป๋ายะเพิ่นจัดให้ป๋ายะเพิ่นแน่นอนอยู่แล้วนะครับเลขไมล์ 10,000โอ้ไมล์ 1,700หนึ่งบอกบ่แม่นหยอกหยอกหยอกนะ มันเป็นทิป หูจักบ่ทิป บ่แม่นอาหารทิปเด้ 10,000เดี๋ยวเบิ่งดีๆ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน100,000พุ่น130,000โลนะครับรถปี22วัดบูทหนึ่งโตนะครับถือว่าเรียนหน่อยด้วยนี่เรียนหน่อยของป๋านะครับรถปี21นะครับเรียนไปเกือบ140,000แล้วนะครับผมเอาบ่ว่ากันครับขอแค่เครื่องดีเกียร์ดีรถใส่งานได้แลนทำมาหากินได้ ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวจัดไปราคาถูกๆผ่อนสบายกระเป๋าให้พี่น้อง FC เอาไปแบ่งปันทำมาหากิน พี่น้องเบิ้งห้องเครื่อง เครื่องเดิมเลยนะครับผมฝาครอบเครื่องเดี๋ยวเอามาใส่ให้อันนี้แต่งสิ่งแต่งรอๆซื่อๆแต่ว่าเครื่องเดิมใส่ในเดิมบอดี้บอแมปบออุด EGR แผ่นเพจเดิมโรงงานเบรก ABS นะครับผมฝากระโปรงมีห้อยถอด เหมือนเคยไอ้ใส่คำนะครับเคยใส่คำแต่ฝาฟังผุ่นบ่ถอดฝาฟังผีถอด ใส่คำแบบว่า เออโช้คนะใช่โช้คเออนะครับผมอ้าวเอาไปฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว งบผ่อน7,000 8,000 ได้ 1.9 ตัว S ตัว S สีเทาแรมโบปี 22 ไปเลยอ้าวส่งฟรีฮอดหน้าบ้านป๋ายะใจดีป๋ายะจัดให้ป๋ายะขวัญใจคนจนครับพี่น้อง แก้ว